ตอนนี้เรามาถึง หน้าน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยว เข้าไปดูด้านในกันนะครับ มันมีบันไดเดินลงไปข้างล่างดูครับ แต่คงไม่เดินลงอะครับ มันถ่าย เนี่ยครับ อู้น้ำไหลแรงนะครับ ใสด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านแม่กลางหลวงนะครับ จะเป็นนาขั้นบันได ข้าวกำลังสวยครับ ส่วนที่พักที่เราจะไปพักจะอยู่นู่นครับ ด้านบนสุด สูงหน่อยครับ นู่น ด้านบน จุดนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับนาขั้นบันไดอีกฝั่งนะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะ วิวก็ประมาณนี้ครับ จุดนี้เป็นที่พักเป็นหลังนะครับ อะไรวะเนี่ย มีกัดคี ใช่หรือเปล่า บ้านหลังนี้ก็วิวสวยนะครับ จะเป็นวิวภูเขาอะครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม ผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะแบบ อ้าว ก็ ก่อนหน้านี้ไม่รู้ก็เป็นลุงด้วยก็มีใช่ป่ะ อ่า ครับผม ห้องพักมีสามหลังครับที่นี่ เนี่ยครับ ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวลงไป ที่พักกัน ที่พักจะอยู่ สูงกว่าเจ้าอื่นนะครับ อันนี้ด้านในห้องพักครับผม ห้องไฟดับไฟยังดับอยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปร้าน กาแฟสมศักดิ์เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อ๋อ เดี๋ยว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 ทำ
ร้อนหรือยังครับเนี่ย
อ่ารอยัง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 
อ๋อ
รอรอพาพาแฟนมาเนี่ยหาไม่เจอเหรอ
หาไม่เจอหายังไม่ได้
ฮะ เขาบอกว่าช่วงเศรษฐกิจดีๆนี่ต่างคนต่างไม่ง้อกันอ่ะเศรษฐกิจไม่ดีเขาบอกว่า
ครับผม ไม่ง้อเลยเนาะ
จะมีคนขออาสาสมัครช่วยใช้เงินอะ
ครับผม
เยอะไง
แล้วช่วงนี้คนคนเงียบไปเลยเนาะ
เออไอ้วันนี้นี่นี่ไปใหญ่กว่าด้วย
เหรอครับ
วันนี้นี่ตั้งแต่อยู่เมื่อเช้าน่ะ
ครับ
มีรถมาแค่สองคันแล้วมาแค่สิบคนเท่านั้น
อ๋อ บดกาแฟครับ
สมัยเราเป็นเด็กถนนก็ไม่มีรถก็ไม่มี
ครับ
โรงพยาบาลก็ไม่เคยรู้จักมันก็อยู่กันได้เนาะแต่พอมันยุดอย่างนี้แล้วนะมันมันจะย้อนทีหลังมันก็ลำบากอ่ะ
อืม ครับ ครับ
โอ้เลย ว่ารู้ว่าเก๊แกเราลอยมันขอที่เราเรารู้เถอะ เก๊ลอยเลย ตื้อเลยเนี่ย ถ้ากัดเราเธอเลยตู้เราเลย เดินปอกกุลีแฮด้วยเนาะสิบแต่ เลี้ยงมัน พวกเนี้ยแต่แค่หน่อยปอกอยู่
หมู่บ้านแม่กลางหลวงครับ จะอยู่บนเขาเนี่ยครับ เป็นหมู่บ้าน บ่อนี้จะเป็นบ่อปลาสเตอร์เจียนนะครับ ที่พักอยู่ใกล้ นะครับ เนี่ยครับ อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ เป็นของโครงการหลวงครับ เนี่ยครับ ดูครับ ขณะนี้ใกล้ค่ำแล้วนะครับ จะเริ่มมืดแล้ว บรรยากาศเช้าวันใหม่ เนี่ยครับ เช้าวันใหม่ วิวสวยมากเลย อันนี้เป็นทางเดินที่จะไป อีกที่หนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับที่เห็นไม้ไผ่ครับ เป็นเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ต่างชาตินะครับ จะเดินเยอะ ก่อนหน้านี้นะครับแต่ปีนี้ไม่มีครับ จุดนี้นำรถมาจอดได้นะครับลงมาข้างล่างจากจุดนี้นะครับเนี่ยทางเดินมันก็จะเป็นทางเดินก็จะเป็น เนี่ยดินธรรมดาครับ เราเดินจากจุดนี้ไปอีก สามร้อยเมตรนะครับ ทางเดินมา ทำรั้ว ทำรั้วอย่างดีเลยครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับรั้ว เนี่ยทำใหม่ เนี่ยมันมาได้เฉพาะมอไซค์แต่มอไซค์ไม่รู้เขาขับไงครับมันเป็นร่องครับ เขาต้องขับในร่องหรือเปล่า แปลงเพาะปลูก ที่เราเดินผ่าน อุ๊ย ทางเดินมาบ้านไม้ไผ่ยักษ์ก็ประมาณนี้ครับ ที่ติดบ้านไม้ไผ่ยักษ์ก็จะมี ลำน้ำนะครับไหลแรงมากน้ำแรง เนี่ยครับ เอ๊ะนู่น เหมือนทำขึ้นใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูกันบ้านไม้ไผ่เหมือนกันครับ พาผู้ชมมาฟังเสียงน้ำไหลครับ โอ้ดังแรงมากเลย ธรรมชาติ เนี่ยครับ สวยมาก ก็จะมีเต็นท์ด้วยครับ ไม่รู้มีคนเฮ้ยเหมือนมีคนนะน่ะ แกนอนฟังเสียงน้ำไหลเนาะ อันนี้ สะพานนี้ใช้ข้ามไปฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ พาชมวิวด้านหน้ากัน นี่จะเป็นมุมด้านหน้าเนี่ยครับ ข้าวเขียวกำลังดีครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมครับน้ำเยอะมาก ไหลแรงด้วยครับตรงนี้ สวยนะครับมุมนี้ วันนี้พาผู้ชมมาดูบ้านไม้ไผ่ยักษ์อีกมุมหนึ่งนะครับนี่วันนี้จะเน้นนิดหนึ่ง หลังนี้ สร้างได้สองปีครับหลังแฝดหลังเล็กนะครับ บ้านไม้ฝายเอ่อบ้านไม้ไผ่แฝดนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ บ้านหลังเล็กนะบ้านไม้ไผ่ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองนะครับ ว้าวมาขั้นบันไดครับ อันนี้ถ่ายจากหลังเล็กนะครับ บ้านไม้แฝดเล็ก สวยเนาะ ตอนนี้เรามาถึงทางขึ้นบ้านไม้ไผ่ยักษ์นะครับ อันนี้จะเป็นด้านบนแล้วนะครับ นู่นถ้ามุมนี้จะมองเห็น คลองน้ำใสครับน้ำไหลแรงมาก มองเห็นชัดเลย นี่บรรยากาศด้านบนนะครับเราขึ้นมาใน เรือลำใหญ่ ประมาณนั้น คล้ายเรือลำใหญ่นะครับ นี่ มองไปก็จะเป็นทุ่งนาข้าวนะครับเขียว เนี่ยก็จะมีมุมนั่งเล่นนะครับ ด้านบนนี่จะเป็นที่พักนะครับสำหรับแขก โอ้ยมุมสูงสวยนะครับ เนี่ยครับมองลงไปข้างล่าง มุมสูงครับอันนี้ ชั้นบนสุด ชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็นที่พักอีกห้องหนึ่งนะครับ เอ้าแมวอุ้ยตกใจหมด แมว เนี่ยครับ ก็เป็นที่พักเนาะ สำหรับแขกนะครับ แมวทำไมมาอยู่ตรงนี้ ต่างก็จะเป็น มองเห็นวิวนาข้าวครับนู่น เปิดได้ครับหน้าต่างนี้ ไม่รู้ผู้ชมมองเห็นน้ำไหมครับอาจจะไม่เห็นเนาะ ห้องพัก ชั้นบนสุดนะครับ จุดเด่นที่นี่ก็เป็นจะเป็นลักษณะแบบ ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับ เงียบสงบนะครับร่มรื่นอากาศเย็นครับ บรรยากาศดี มีความส่วนตัวครับ ลงไปข้างล่าง เป็นห้องพักอีกห้องหนึ่งนะครับ ดูห้องพัก มีแมวหรือเปล่า ทำ มาจากไม้ไผ่ล้วนๆเลยนะครับ ห้องหนึ่งก็จะมีสี่เตียงนะครับ สถานที่นะครับข้อมูลเพิ่มเติม กดดูใต้คลิปนะครับ โอ้มะละกอนี่ต้นใหญ่นะเนี่ย เนี่ยเจ้าของครับ เนี่ยเจ้าของ แกแว้นมอไซค์มาเมื่อกี้ เสน่ห์ของที่นี่จุดหนึ่งก็คือที่นี่ครับบ้านไม้ไผ่ยักษ์ ก็เดินเล่นๆมาครับแต่ถ้าใครไม่ชอบลุยก็ไม่แนะนำเนาะ สามร้อยเมตรเดินเท้านะครับ ได้สัมผัสบรรยากาศ